สวัสดีครับ วันนี้ร้านปิ่นโตมีสินค้าดีๆมานำเสนอ เป็นชุดหลอดไฟโซล่าเซลล์ ชุดหลอดไฟโซล่าเซลล์ประกอบด้วยหลอดไฟพร้อมแบตเตอรี่และแผงโซล่าเซลล์ครับ ซึ่งชุดนี้ก็สามารถใช้งานได้ทันทีเลยครับ ชุดหลอดไฟ LED คุณภาพสูง ทำให้อายุการใช้งานได้ยาวนาน ให้แสงสว่างสูง ทนทาน และหลอดไฟไม่ร้อนครับ หลอดไฟ LED ของเราสามารถปรับได้ สาม ระดับครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายครับ เพียงแค่นำสายไฟจากแผงโซลาร์เซลล์มาเสียบบนบริเวณหัวหลอดไฟ แล้วกดสวิตช์ด้านบนและสามารถใช้งานได้ทันทีเลยครับ สามารถนำไปใช้ในสถานที่ต่างๆได้ เช่น ตลาดนัดเปิดท้าย สถานที่ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึง เพิ่มความสว่างภายในบ้าน ออกทริปท่องเที่ยว หรือใช้ในยามฉุกเฉิน อุปกรณ์ภายในกล่องประกอบด้วย หลอดไฟ LED พร้อมแบตเตอรี่ แผงโซลาร์เซลล์พร้อมสายไฟยาว สองจุดหก เมตร และสายชาร์จครับ และชุดหลอดไฟโซลาร์เซลล์สามารถชาร์จได้ทั้งไฟบ้าน power bank และคอมพิวเตอร์ครับ สินค้าดีๆแบบนี้สั่งเลยที่ร้านปิ่นโตครับ